ฝนตกลมมันแรง ลูกนกเขาก็เลยตกจากรัง สองตัวนะ
อันนี้มีกล้วยบด แล้วก็ข้าว กินไหม ตัวเอง อิ่มแล้วเหรอ เวลาจะถ่ายคลิปกินโชว์หน่อยดิ เมื่อกี้กินไปหน่อยนึง เออ เคี้ยวเข้าลูก เก่งนะเนี่ย อืม กินหน่อยลูก เดี๋ยวหิว กินหน่อยแล้ว อืม มันนอน
หมอนี่บ่กิน หมอยังอยากนอนอยู่
กิน กิน กินน้ำอยู่ กินน้ำอยู่ก็ยังดี เอานมมาป้อนได้ปะวะ อาหารเหลว เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ
ซื้ออาหารลูกนกมาแช่น้ำให้มันฟูๆนะคะ นุ่มๆ ลองดูว่าเจ้าลูกนกมันจะกินได้ไหม ลองดูนะ พามาแช่น้ำก่อนสักนิดหนึ่ง ปริมาณก็แล้วแต่เนาะ ป้อนถ้ามันยังกินให้อยู่ก็ป้อน ป้อนได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเขาอิ่มเขาก็คงจะหยุดก็ป้อนง่าย ถือโชคดีนิดนึงตรงที่เจ้าลูกนกตัวนี้เขาสัญชาตญาณเขาหิวเขาก็จะอ้าปาก
ไม่ใช่
เวลาที่เราสัมผัสเขาอะเขาก็จะอ้าปากเองโดยที่เราไม่ต้องง้างปากเขาเลยเนาะ
เอาเหมือนเดิมท่าเดิม เออ
ไม่ต้องลำบากที่จะง้างปากเขาเพื่อที่จะป้อนอาหาร ก็คือเวลาที่เราจะป้อนเราก็แค่
ก็
กอดประคองตัวเขาเอาไว้อะค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องอ้าปากลูก
พอ
อ้าปา
พอได้ท่าเขาก็เหมือนจะอ้าปากรับ
ก อืมไม่เอา เอาท่าเดิม เอาท่าเดิมอ้าปากก่อน
กินอาหารเหมือนกินกับแม่เขาอะค่ะ
เอาท่าเดิมลูก
แล้วก็ค่อยหยอดอาหารลงไปในปากของเขาเขาก็จะกลืนลงไปค่ะ
ท่าเดิมท่าเดิม อ้าปาก อ้าปาก ไม่ยาก
อันนี้เป็นช่วง เป็นวันที่สองที่สามที่เราได้เข้ามานะคะ ก็เราก็ลองเอาอาหารเม็ดเนี่ยหว่าน แล้วก็เอาเขาไปวางไว้แถวๆนั้น สักพักก็จะมีนกเขาอะมาจิกกินเม็ดธัญพืชที่เราหว่านเอาไว้นะคะ เจ้าตัวเล็กก็พยายามที่จะร้องเรียกหาแม่เนาะ แต่ความที่ว่าไม่ใช่ลูกของเขา เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเจ้าตัวเล็กเลย ค่ะ ค่อนข้างน่าสงสารนะมากเลย น่าสงสารมาก จัดที่นอนให้เขานอนในกล่องกาแฟ แล้วเอากระดาษทิชชู่แล้วก็ผ้ารองปูเอาไว้ข้างในอีกทีหนึ่งเนาะ เผื่อมันจะเหมือนเลียนแบบกับตัวแม่ของเขาอะค่ะ แล้วก็ทางด้านล่างก็หล่อน้ำเอาไว้กลัวมดจะขึ้น ประมาณเนี้ย ก็ปล่อยให้เขาเดินเล่นบ้างเนาะ ไซ้ขนบ้างอะไรบ้าง สัญชาตญาณเขาก็จะประมาณเนี้ย จะไซ้ขนตลอดเวลา ก็จะเดินเล่น ค่ะ น่าสงสารก็
หาเดินรอบเร็ว
ดีที่เขายอมกินอาหารก็ได้รอดมาได้เนาะ ก็มีแรงขึ้น อันนี้เป็นวันที่สอง เป็นวันที่สองของการเลี้ยงเขาอะค่ะ
ไปไหน ลูกสาวออกมาเดินออกกำลังกาย
ประมาณนี้ค่ะ ก็จะดูสดชื่นขึ้นอันนี้น่าจะเป็นวันที่สามที่สี่แล้ว
เนาะตากแดดนะลูกนะ
ค่ะ เขาก็จะยืดเส้นยืดสาย ขนก็จะฟูขึ้นเยอะ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มป้อนอาหารเม็ดเห็นไหมคะ เขาจะอ้าปากกินของเขาเองโดยอัตโนมัติ ค่ะ ก็จะไม่ ไม่ได้ป้อนอะไรยากยุ่งยากมากมายก็แค่เออกอดประคองตรงหัวตรงหน้าเขาเอาไว้นิดนึง
อย่ากับมือปีกสิครับ no no
พอเราสัมผัสเขา เขาก็จะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
พยายามอ้าปาก
อืม
แล้วเราก็จะรีบหยอดอาหารใส่เข้าไปในปากเขา
อ่ะอาปาก อืม
ค่ะ เขาก็จะจำท่านี้ได้ว่าอ้าปากอย่างนี้แล้วประมาณนี้แล้วเขาก็ได้กิน
จะบินไปไหนวะ กินข้าวก่อน
เขาก็
เออ
ค่ะ น่ารักมาก
ไม่ใช่หรอก
ลูกนกทำอะไรอยู่ จะเริ่มให้เขาเกาะกิ่งไม้นอนแล้วค่ะ ไม่ได้นอนในกล่องเหมือนเดิมแล้ว ก็เกาะกิ่งไม้แล้วก็
ตื่นแล้วเหรอลูก
หากระดาษมาคลุม เพราะว่านอนอยู่ในห้องแอร์กลัวัเขาจะหนาวเนาะ
เออหิวย ง
กลัวเขาจะบินออกมาด้วย
หิวแล้วเหรอ
เพราะเราไม่ได้เลี้ยงในกรง ไม่ได้ซื้อกรงมา
เออหนูรอก่อนนะ
แล้วบ้านเรามีหมาก็กลัวเขาจะบินออกมาเนาะโดนมดกัด
ยังไม่ว่างนะลูกนะหิวเปล่า
ก็จะให้เขานอนประมาณนี้ เขายังบินไม่ได้ ก็ไปไหนไม่ได้ ค่ะ
กินเองได้ป่ะเนี่ย กินเองได้ไหมลูก กินเองได้ไหม ไม่ได้
มีเสียงรถมาขายของ
ท่าเดิม
อยู่หน้าบ้าน รอบบ้านเรานี้ ช่วงนี้ก็ให้เขาหัดเกาะอยู่บนกิ่งไม้
กิ่งไม้กินนะลุงเนาะเอ้ ยท่ายาก เล่นท่ายากนะเนี่ย
จะกินก็กินบนนี้จะนอนก็นอนบนนี้
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่อ้าปากใหม่ลูก
ตามธรรมชาติของเขาค่ะ
อ้าปากใหม่ อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จี๊ด ไม่ได้ ท่านั้นไม่ได้ลูก ผิดที่
ก็จะค่อนข้างป้อนทุลักทุเลลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาเพิ่งจะหัดเกาะกิ่งไม้ใหม่ๆ
ไม่ใช่ลูก เอาใหม่เหมือนเมื่อกี้ เอาเหมือนเมื่อกี้ ต้องอ้าปาก กระเด็น อืม ไม่ใช่ เอาเหมือนเมื่อกี้ลูก เออ ผิดท่า เอาใหม่ เอาใหม่ จี๊ด อืม รู้ว่ามัน พยุงตัวยาก กินตรงนี้ เอาท่าเดิมได้ป่ะลูก ไม่ใช่ท่านี้ กินนะ กินเองได้แล้วเนาะ โอ้
ลองหัดให้หยิบอาหารกินเองก็ ก็เริ่ม เริ่มได้แล้วนะ หยิบผิดหยิบถูกบ้าง แต่ก็โอเคค่ะไม่ต้องป้อนแล้ว
เฮ้ย หนูเขี่ยลงมันก็หล่นสิคะ กินเอง กินเอง เออ เกือบได้แล้วนะลุงเนาะ อ่ะเล็งใหม่ เล็งใหม่ เอาให้เข้าเป้า <laughs> ลูกสาวอ่ะ เอาเร็วลูก เอ้ย ใกล้จะกินเองเป็นแล้วนั่นน่ะ ไม่ต้องป้อนแล้วเนาะ เอาเล็งเล็งลูก เห็นกับข้าวปะ โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น โอ้ย เล็งให้เข้าเป้า แล้วก็งับไปเลย กินเลยลูก เออ เอาใส่อะไรดีวะ เอาใส่อะไรดี เอาใส่ฝาขวดดีไหม นะ โอ้ยเกือบได้ ไม่ใช่ลูก ใส่ฝาขวดก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่นะ เอา ใส่งั้น
ไม่กินแล้วมันเบื่อ
ไม่ใช่เขายังหยิบไม่นั่นยังหยิบไม่เก่ง หยิบยังไม่เก่งไง
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ไม่เบื่อ เขายังหยิบยังไม่เก่งเขา อ่ะลูกอ่ะ หยิบยังไม่เก่งไง แป๊บนึงลูก มันยังไม่แม่นเท่าไหร่ เขาพยายามเขาอยู่ เขาพยายามเขาอยู่ เก่ง กินเองไปแล้วนะ อุ้ยไม่ต้องป้อนแล้วอ่ะเก่งจริง เฮ้ยยังเก่งอ่ะเฮ้ยตบมือหน่อยเฮ้ยเก่งจริงเลย Baby baby อาหารมาลูกหันมา อ่าอ่าระวังตกนะ ดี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  <laughs> เก่งจังเลย อืมคล่องขึ้นนะ หมดแล้ว
เบบีง่วงแล้ว กินอิ่มแล้วเขาก็ง่วง ง่วงนอน เขาก็จะทำตาปรือๆนะ ลูกเด็กกำพร้า เนี่ยพอเรา จับเขาไว้อย่างนี้ก็เหมือนกับแม่กอดเขาเอาไว้ เขาจะรู้สึกอบอุ่น เริ่มรู้ตัวว่าโดนแอบถ่าย ให้ออกมาเกาะเล่นอยู่ใต้ต้นไม้บ้างเนาะหลังบ้าน
Baby Baby เออรักกันมาก่อนหน่อย เออรักกันมาก่อนหน่อย รักกันมาก่อนหน่อยโอ้ รักยังเลย โอ้ยกอดหน่อยกอดหน่อย โอ้ยหนูก็จะกินอย่างเดียวเลยเนี่ยกอดหน่อยสิลูก กอดกอดหน่อยกอดกอดหน่อย
ค่อนข้างจะขี้อ้อนมากเลย
ว้าว
เวลาเห็นเราเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะร้องเรียก
เอออยู่ตรงนี้สบายดีไหม อยู่ตรงนี้สบายดีไหม ระวังงูเขียวนะ บ้านนี้งูเยอะ เซลฟี่คู่กันหน่อยไหม
นะ
นกก็น่ารักดี
น่ารักนะลูกอืมแสนรู้จริงๆ
มีคนมาเยี่ยมหนูด้วยเนาะ อืมมีคนมาเยี่ยมหนู
อืมหนูน่ารักนะลูกเออ
คนมาเยี่ยมหนูด้วยเนาะ
แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
อืม ดังใหญ่แล้วเรา
แข็งแรงแข็งแรงนะคะอ๋อเหมือนเขารับรู้นะว่าเราคุยด้วยนะ
<laughs> จ้า อืม
อย่าไปนะลูกอยู่กับแม่หนิงนะคะ
ชมหนูด้วยนะ
อืมหนูน่ารักอะลูก
<laughs>
เห็นก็ถ่ายก็เรียกว่าได้กล้วยมาแหมพ่อก็กินลูกก็กิน
อืม
<laughs> พี่ก็คำ เป็นมาเกาะหัว
<laughs> เรียกง่ายอันนี้เรียกง่าย
ก็เลย เนาะ เออ
อร่อยอร่อยแหละลูกเหรอ ค่ะ เดี๋ยวทำรังให้นะลูกนะ อ๋อน้องแอร์หนูหนาวแน่เลย เก่งลูกเก่ง เก่งค่ะลูก เก่ง เนาะเบบีเก่งจ้าเก่งลูกเก่ง เออชอบไหมคะลูกๆทำบ้านให้หนูเสร็จแล้วนะแอบดูข้างในสิ น่าอยู่ไหมเอ่ย ชั่วคราวนะลูกนะ เดี๋ยวซื้อให้นะ ถ้าหนูจะอยู่นานๆ เดี๋ยวซื้อให้นะลูกนะ สวยไหมคะ อืม มีห้องเป็นของตัวเอง เนาะ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี มีหลังคาขึ้นมานิดหน่อยเปิดได้ เนาะ นอนได้ยังคะ โอ้ เด็กดีนะคะลูก นอนนะคะ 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 นอนได้แล้ว จ๊ะเอ๋ ตื่นเช้าเหรอลูก ตื่นแล้วเหรอลูก ตื่นแล้วหนูจะทำอะไร กินแต่เช้าเลย น้าเอาอาหารมาให้แต่เช้าเลยสิ เอ๊ะ